วันนี้สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นได้จัด ฝึกอบรม โครงการ หลักสูตรจิตอาสาของสำนักงานกศน.จังหวัด ขอนแก่น ซึ่งเป็นโครงการที่เรา ดำเนินการตาม นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.ที่จะ สืบสาน ศาสตร์พระราชา และก็น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของ ในหลวงรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติครับซึ่งวันนี้เรามีการพัฒนาบุคลากร เพื่อที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของ จิตอาสาพัฒนานักศึกษากศน.ให้มีจิตอาสาและก็มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ ประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของ พระมหากษัตริย์ไทย และก็ มีมีความรู้เข้าใจในเรื่องของการช่วยเหลือปฐมพยาบาลหลังจากที่ผ่านการฝึกอบรมแล้วก็จะไปทำกิจกรรมจิตอาสา ในชุมชนต่อยอดซึ่งนโยบายก็คือตำบลละสามสิบคนที่จะต้องพัฒนาให้กับผู้เรียน ได้มีจิตอาสาที่จะพัฒนาชุมชนสังคมและ ประเทศชาติต่อไปครับ
ใจเอาเอาเสียงสามแบบนี้นะ มีสุดเสียง
ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นด้วยความยินดียิ่ง
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
บุญญาสยามสิริสวัสดิ์ ปิยฉัตรทะธรรมรง เพียงศูนย์สว่างสถิรทรง สิริเกล้าพระโศกขวัญ ศูนย์รวมหทัยปิติสยาม ถวายชัยกราบเบื้องพระบาทพระเจ้าอยู่หัวพระบดินทร์สยามไทย ยั่งยืนสถิตสถิรไกรกิระก้องสกลเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพุทธเจ้า นายถาวรปรีดีผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น
ในนามของคณะกรรมการดำเนินโครงการ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณามาเป็นเกียรติ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเสาหลักที่สำคัญของสังคมไทยในทุกด้าน เป็นสมบัติล้ำค่าที่ชาวไทยทุกคนจะต้องร่วมกันปกป้องให้สถาบันของพระมหากษัตริย์คงอยู่ตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดโครงการอบรมจิตอาสา ของสำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่นขอกราบเรียนเชิญครับ
บุคลากรที่มาฝึกอบรมในวันนี้นะครับจะต้อง นำไปขยายผล นะครับในเรื่องของ การปลูกจิตสำนึกอุดมการณ์รักชาติศาสนาและก็สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับและก็ในเรื่องของ กิจกรรมโครงการจิตอาสานะครับ ดังนั้นพวกเราจะต้อง สืบสานนะครับและก็ ปกป้องสถาบันให้คงอยู่กับ ประเทศไทยของเราตลอดไปนะครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลน
ผู้อำนวยการกศนอำเภอกระนวน
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่ริน